สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะขอทักทายพี่น้องคริสตจักรสะพานเหลืองทุกท่านนะคะขอสันติสุขขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านนะคะ พี่น้องคะเราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย เมื่อก่อนนะคะดิฉันเคยนับนะคะว่ามันมีกี่อาทิตย์แล้วที่เราไม่ได้เจอกันหรือเราไม่ได้ไปคริสตจักรนะคะ แต่ตอนนี้คือไม่นับแล้วนะเพราะมันนานมากนะคะ จนบางครั้งนะคะ ยังคิดอยู่เหมือนกันนะคะตั้งคำถามเกิดขึ้นในชีวิตเหมือนกันว่าเอ๊ะ วิถีชีวิตของคนเรา หรือมนุษย์เนี่ยจะเปลี่ยนไปไหมหลังจากที่โควิดหายไปจากโลกหรือโควิดหายไปจากประเทศไทยนะคะคนไทยจะ วิถีชีวิตคนไทยจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่า คนไทย จะถูกเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลนะคะ ถ้าจริงๆแล้วนะถ้าเราจะมองตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะอันนี้เอาหลักวิทยาศาสตร์มาพูดดูก่อนนะคะ ถ้าเราจะมองตามหลักวิทยาศาสตร์นะ เขาบอกว่า ถ้าสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปนะคะสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในนั้นเนี่ยจะปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนั้นเพื่อการดำรงชีวิตอยู่หรือว่าเพื่อความอยู่รอดนั่นเองนะคะ เชื่อไหมว่าปัจจุบันนี้ ยังมีสิ่งมีชีวิตนะที่มีชีวิตอยู่ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์นะคะยังมีอยู่เลยในปัจจุบันนี้เชื่อไหมคะ แต่อย่าไปหันไปมองคนข้างๆนะคะ โอ้อันนี้ไม่ดีอันตรายนะคะ ค่ะ ทุกวันนี้ อาจจะมีหลายๆคนในสังคมนะคะไม่ตั้งคำถามละว่า สถานการณ์มันจะดีขึ้นเมื่อไหร่โควิดจะจากเราไปเมื่อไหร่นะเพราะว่า มนุษย์เนี่ย ก็จะค่อยๆปรับตัวไปตามสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่นั่นเองนะคะ เผ่าพันธุ์มนุษย์นะคะมีการปรับตัวนะมีการปรับตัวตามสภาพแวดล้อมมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยพระเจ้าสร้างโลกนะ วิทยาการและความรู้เนี่ยก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกพัฒนาขึ้นมามากมายด้วยมือมนุษย์จากพระปัญญาของพระเจ้า มนุษย์มีการปรับตัว นะคะมีการปรับตัวตามสภาพแวดล้อมหรือตามสภาพความรู้และก็วิทยาการต่างๆนะ พี่น้องคะคนในยุคก่อนจะเชื่อไหม ว่า มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะพูดคุยหรือมองเห็นหน้าตาของคนที่อยู่อีกซีกโลกหนึ่งได้ ด้วยมือถือเครื่องเล็กๆเขาคงไม่เชื่อเนาะ นะคะนี่แหละค่ะวิทยาการและความรู้นะยังสามารถพัฒนาได้อีกไกลนะคะ ในอนาคตไม่แน่นะเราอาจจะเดินทางไปเที่ยวดวงจันทร์ได้ด้วยเวลาไม่กี่นาทีนะคะ พัฒนาการหรือวิวัฒนาการต่างๆเหล่านี้นะคะก็มันก็เป็นมันจริงๆมันเป็นสิ่งดีนะแต่ว่าบางอย่างมันก็ไม่ดีนะบางอย่างมันก็ไม่ดีคือมนุษย์เนี่ยปรับตัวตามสภาพสังคม ที่เปลี่ยนไปเนี่ยเพื่อความอยู่รอดเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นนะคะถ้าเราจะดูรูปนะคะ ในยุคหินใช่ไหมมนุษย์ก็อยู่ในถ้ำนะคะแต่ว่ามาในยุคปัจจุบันมนุษย์อยู่ในบ้าน นะคะแล้วก็วิถีชีวิตก็ไม่เหมือนกันนะคะต่างกันไม่มากนะคะถึงแม้จะอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่ด้วยกันนะคะแต่ว่าดูสิคะ ในยุคก่อนกับยุคนี้ไม่เหมือนกัน นะคะอย่าเพิ่งยุคหินเลยนะคะยุคหลังจากนั้นมาหรือยุคก่อนไปเมื่อ10ปี20ปีนะคะก็ไม่เหมือนกันกับวิถีชีวิตในยุคนี้เช่นเดียวกันนะคะ พี่น้องอยากจะให้มาดู ข้อมูลอย่างหนึ่งนะเป็นข้อมูลที่ดิฉันก็เพิ่งเคยแบบมาสนใจเนาะคือจริงๆก็เราก็รู้นะว่ามันมีอยู่ในสังคมนะแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมีข้อมูลที่ถูกสำรวจมาด้วยนะคะพี่น้องคะเขาบอกว่า มีผลสำรวจนะจากองค์กรพิวนะองค์กรพิวเขาสำรวจมาให้นะเขาบอกว่า มี คนที่ไม่นับถือศาสนานะมีคนที่ไม่นับถือศาสนาในโลกนะ มีประมาณ 1,100 ล้านคนทั่วโลก ประเทศที่มีประชากรที่ไม่นับถือศาสนามากที่สุดคือประเทศจีน ในประมาณ700ล้านนะคะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นญี่ปุ่นแล้วก็ อเมริกาเชื่อไหมว่าอเมริกามีคนไม่นับถือด้วย นะคะคนที่ไม่นับถือศาสนาเนี่ยนะ มีมากเป็นอันดับ3รองจากศาสนาคริสต์แล้วก็อิสลามด้วยโอ้แสดงว่ามันไม่ได้น้อยเลยนะคะสำหรับข้อมูลนี้นะคะ ส่วนในประเทศไทยเขาบอกว่า มันยังไม่มีผลที่แน่ชัดนะคะแต่เขาคาดการณ์ว่าจะมีแนวโน้มที่จะมีเพิ่มขึ้น มากถึง20%ทีเดียวนะคะของคนที่จะไม่นับถือศาสนาเขาบอกว่าสาเหตุหลักๆของคนที่เขาไม่นับถือศาสนาเนี่ยก็สาเหตุก็จะมาจาก เขาคิดว่าศาสนาเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตแล้ว นะคะหรือศาสนา เป็นสิ่งงมงายเป็นเรื่องงมงายนะคะแล้วก็ที่สำคัญสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งเขาบอกว่าเป็นในเรื่องของเขาเนี่ยผิดหวังกับบุคคลทางศาสนานั่นเองนะคะ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ย นะคะมันเนื่องมาจากวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปจากวิทยาการที่มันก้าวหน้าขึ้นไปมันก้าวกระโดดอะค่ะมันก้าวหน้าขึ้นไปคนก็เริ่มที่จะสนใจตัวเองมากขึ้นสนใจความต้องการของตัวเองมากขึ้นเพราะฉะนั้นมนุษย์ก็เลยหลงลืมพระผู้สร้างของเขา มนุษย์จึงหลงลืมพระผู้สร้างของเขานะคะปัจจุบันเนี่ยมีสิ่งเร้าต่างๆมากมายในโลกนะคะโลกมีความ ความน่าสนใจมากทีเดียวมีหลายๆแง่หลายๆด้านนะคะโดยเฉพาะเทคโนโลยีนะคะมันทำให้มนุษย์เนี่ยเริ่มสนใจพระเจ้าน้อยลงเริ่มที่จะออกห่างจากพระเจ้าน้อยลงนะคะออกห่างจากพระเจ้าทำให้ ความรักความผูกพันในพระเจ้าก็น้อยลงนะคะ และไม่ใช่แค่พระเจ้าเท่านั้นนะ ปัจจุบันนะคะพวกวิทยาการต่างๆเหล่านี้เริ่มดึงเราออกจากอะไรบ้างคะพี่น้องออกจากครอบครัวออกจากการงานออกจากเพื่อนออกจากพระเจ้าที่สร้างเรานี่แหละนะออกค่อยๆห่างไปห่างไปนะคะ วันนี้ดิฉันจึงได้ยกนะพระธรรมตอนหนึ่งมาหนุนใจพี่น้องทุกท่านในวันนี้นะคะคืออยู่ในพระธรรมโคโลสีบทที่3ข้อที่1ถึงข้อที่4นะคะถ้าพี่น้องมีพระคัมภีร์ก็เปิดด้วยกันนะคะเปิดด้วยกันพี่น้องคะ ก่อนที่เราจะได้ เรียนรู้จากพระคำตอนนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนพี่น้องด้วยกันในวันนี้นะคะเนื่องจากเราเห็นแล้วนะว่าข้อมูลในปัจจุบันเนี้ยนะคะที่เราได้พบนะคะจริงๆเราหาข้อมูลได้ไม่ยากเลยนะคะ ในอินเทอร์เน็ตมีเยอะมากแต่ก็ต้องคัดกรองนิดนึงนะคะว่าข้อมูลนั้นจริงหรือเปล่านะคะดิฉันก็ดูมาในหลายๆเว็บไซต์นะคะในเรื่องของเรื่องคนที่ไม่นับถือศาสนานี่มันจริงเหรออะไรเงี้ยนะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้ก่อนนะคะ แต่ว่าพอดูแล้วเนี่ยก็มันเป็นเหตุผลที่น่าทึ่งเลยทีเดียวนะคะพี่น้องคะ โลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปมากนะคะโลกนี้มันเปลี่ยนไปมากก็ อย่างหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนพี่น้องก็คือโลกมันจะเปลี่ยนไปยังไงนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราอย่าเปลี่ยนไปคืออย่าให้สิ่งนี้ ดึงเราออกจากพระเจ้านะคะดึงเราออกจากพระเจ้าเราจึงควรที่จะมาปรับ ความคิดของเราหรือ mindset ของเราสมัยให้เราให้ความสำคัญกับสิ่งที่มั่นคงและยั่งยืนกันดีกว่านะคะพี่น้องคะวันนี้ดิฉันได้นำพระคำของพระเจ้าในพระธรรมโคโลสีบทที่3ข้อที่1ถึง4เนี่ยมาหนุนใจพี่น้องด้วยกันใน2ประการด้วยกันนะคะประการแรกนะคะพี่น้องเรามาดูด้วยกันนะคะประการแรก คือจับจ้องและจดจ่อนะคะจับจ้องและจดจ่อ พี่น้องคะ พี่น้องเคยไหมที่แบบ ถูกใครจ้องนานๆแล้วเราจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีสัญญาณหรือสื่อบางอย่างนะมันเกิดขึ้นนะคะเวลาเราถูกจ้องนะคะ พี่น้องคะ ในภาษาไทยนะเขาบอกว่าการจ้องคือการเพ่งมองนะคือการเพ่งมองและการจดจ่อเนี่ยก็คือการใส่ใจการเอาใจใส่หรือความสนใจนั่นเองนะคะเขาบอกว่าสองคำนี้เป็นคำกริยานะเป็นคำกริยาพี่น้องคะในพระธรรม โคโลสีบทที่3ข้อที่1นะคะบทที่3ข้อที่1พี่น้องดูด้วยกันไปด้วยนะคะพระธรรมโคโลสีบทที่3ข้อที่1นะคะเขาบอกว่า ให้เราแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบน นะคะสิ่งที่อยู่เบื้องบน แสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบนการแสวงหาคือเวลาเราจะหาของอะของหายเราทำไงคะเราก็ต้องไปหาใช่ไหมแล้วเราใช้อะไรหาแล้วเราก็ใช้ตาเราใช่ไหมคะตาเราในการมองจ้องดูเอ๊ะของเราหายไปไหนใช่ไหม นะคะและนะคะการจดจ่อนี่ก็เหมือนกับอะไรการจดจ่อมันเหมือนกับการใส่ใจหรือความสนใจในอะไรสักอย่างแล้วเราแบบจดจ่อจ้องนะคะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ concentrate ใช่ไหมนะ concentrate คือจดจ่อจับจ้องอยู่อย่างนั้นเลยนะคะจับจ้องสนใจมันนะสนใจใส่ใจมันนะคะ ในสองคำนี้นะคะเป็นคำกริยานะคะและในพระธรรมโคโลสีนี้อาจารย์เปาโลได้เตือนให้เรานะกระทำสองกิริยานี้นะคะคือการจดจ่อและ จับจ้อง จับจ้องและจดจ่อจดจ่อและจับจ้องนี่แหละค่ะ คือภาษาไทยนี่มันก็สวยอย่างหนึ่งนะคะพอบอกการจ้องไม่เท่าไหร่การจดจ่อไม่เท่าไหร่แต่บอกว่าการจับจ้องและก็การจดจ่อโอ้มันเป็นอะไรที่เน้นให้ความสำคัญหรือเน้นให้ มันมีความแบบคุณต้องทำนะมันต้องจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตานะคะตาเนี่ยเขาใช้ในการมองใช่ไหมในการเพ่งมองใช่ไหมคะใช้ตานะ ตาจงจับจ้อง ใจจงจดจ่อ สนใจสิ่งที่อยู่เบื้องบนนะคะ นี่คืออาจารย์เปาโลได้หนุนใจแล้วก็ได้บอกให้เราทุกคนได้ทำตามนะคะก็คือให้เราใช้ตาจับจ้องและใจจดจ่อสิ่งที่อยู่เบื้องบนนะสิ่งที่อยู่เบื้องบนและ เบื้องบนมีอะไรล่ะ เบื้องบนมีอะไร พี่น้องคะในพระธรรม โคโลสีบทที่3ข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่า สิ่งที่อยู่เบื้องบนนั้นคือที่สถิตของพระคริสต์นะคะที่ที่พระคริสต์สถิตอยู่ นะคะที่ที่พระคริสต์สถิตอยู่เพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องที่รักอยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะ ให้เรา ดำเนินชีวิตในโลกโดยการที่เราตาของเราจับจ้องและใจของเราจดจ่ออยู่ที่เบื้องบนเบื้องบนก็คือพระเจ้านั่นเองนะคะเบื้องบนก็คือพระเจ้าที่สถิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะคะองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนและก็หนุนใจพี่น้องนะคะว่าเราต้องให้ชีวิตของเรานั้นจดจ่ออยู่ที่เบื้องบนนะจับจ้องอยู่ที่เบื้องบน และทำไมเราต้องจ้องเบื้องบนทำไมเราต้องมองบนด้วย เอ๊ะแต่คำว่ามองบนนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคำมองบนนี่เป็นคำว่ามองบนอะไรเงี้ยนะคะแต่อันนี้ไม่ใช่นะ อยากจะบอกว่า เราจง มองเบื้องบนนะคะในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกเพื่อที่เราจะไม่ให้โลกเนี่ยดึงเราออกห่างจากพระเจ้าของเรานะคะแล้วในเบื้องบนมีอะไรล่ะนะเบื้องบนมีอะไรล่ะเมื่อกี้เฉลยไปแล้วเนาะเบื้องบนก็คือมี พระเจ้ามีพระคริสต์สถิตอยู่ที่นั่นนะคะพี่น้องคะตอนนี้อยากจะบอกว่า อาจารย์เปาโลกำลังหนุนใจบอกให้เราบอกว่าโลกเนี่ยมีแต่ความวุ่นวายนะโลกมีแต่ความวุ่นวายแล้วมีความไม่แน่นอนอยู่ในนั้นมากมายเราจะเชื่ออะไรได้นะเราจะเชื่อมั่นอะไรได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องแค่อยากจะหนุนใจนะคะว่าทุกวันนี้ แน่นอนล่ะนะเราไม่สะดวกเท่าไหร่เราไม่สะดวกสบายเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้เราเกิดความยุ่งยากถ้าเราจะเห็นข่าวในทุกๆวันนี้นะคะคนมากมายเนี่ยก็เริ่มที่จะท้อแท้กับการดำเนินชีวิตนะคะบางคนก็จบชีวิตไปแล้วก็มีนะคะแต่ว่าพี่น้อง เรานะคะถ้าเราไม่อยากที่จะให้โลกเนี่ยดึงเราออกจากชีวิตนั้นนะคะออกจากชีวิตที่มีพระเจ้าเนี่ยนะคะเราจงมองเบื้องบนนะคะเพราะว่าในโลกที่วุ่นวายไม่มีความแน่นอนเชื่ออะไรไม่ได้เชื่อมั่นอะไรไม่ได้แต่เบื้องบนของเรามีพระเจ้าค่ะ เบื้องบนมีพระเจ้าและพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงพระองค์ยังทรงเหมือนเดิม ดังนั้นพระองค์จึงเป็นความแน่นอนที่ไว้ใจได้เอเมนไหมคะ พี่น้องคะมีพระธรรมตอนหนึ่งนะคะที่บอกว่า พระเจ้ายังทรงเหมือนเดิมเหมือนเวลาวันนี้วันนี้และสืบสืบไปเป็นนิจขอให้พี่น้องมั่นใจนะคะว่าพระเจ้ายังทรงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราจงเขาเรียกว่าวางหัวใจของเราวางตาของเราการจับจ้องของเราการจดจ่อของเราอยู่ที่พระเจ้าอยู่ที่เบื้องบนนะเบื้องบนคือพระเจ้านั่นเองนะคะอยากจะให้พระเจ้าเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนในชีวิตของเราทั้งหมดเลยทีเดียวนะคะ พี่น้องคะขอหนุนใจพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าอยากให้พี่น้องได้กลับมาทบทวนกลับมาเซตความคิดสมัยนะคะเราอยากคือเรามองโลกได้แต่เราอยากให้โลกดึงเราออกจาก ความเชื่อหรือออกจากความมั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเด็ดขาดนะ มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยและมันจะไม่มีความอะไรที่สามารถให้เราเชื่อมั่นได้เลยว่า เราจะมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะแต่ว่าพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงเป็นพระเจ้าที่ทรงเป็นเหมือนเดิมเสมอเนี่ยไม่ว่าการเวลาจะเปลี่ยนไปขนาดไหนพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยน นะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามองพระเจ้านั่นแหละนั่นคือความมั่นคงและแน่นอนนั่นคือความมั่นคงและยั่งยืนนะคะดังนั้นนะคะพระองค์จึงทรงเป็นความแน่นอนความมั่นคงของเรานะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่เราสามารถไว้ใจพระองค์ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่าน แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องทุกท่านได้เรียนรู้และก็ได้ซาบซึ้งในความมั่นคงและความเที่ยงแท้ของพระเจ้านะคะและอยากให้ทุกคนได้ตระหนักนะคะได้ตระหนักถึงความรักความใส่พระทัยของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าก็จับจ้องและจดจ่อเราเช่นเดียวกันพระองค์ทรงใส่พระทัยเรานะคะทรงใส่พระทัยเราและทรงพร้อมนะคะทรงพร้อมที่จะช่วยเราและหนุนเสริมชีวิตของเราเสมอนะคะอยากจะ ได้หนุนใจพี่น้องทุกท่านในวันนี้นะคะและประการที่2ค่ะ ประการที่2นะคะตระหนักความจริงและรอคอยด้วยความหวังใจนะคะพี่น้องจะดูด้วยกันในข้อที่3และข้อที่4ก็ได้นะคะพี่น้องคะตระหนักความจริงคืออะไร ความจริงคืออะไรนะคะในข้อที่3ได้บอกว่าเพราะว่าท่านตายแล้วและชีวิตของท่านถูกซ่อนไว้ในพระคริสต์ในพระเจ้าถูกซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้าพี่น้อง ความจริงที่ว่าตรงนี้ก็คือ ท่านตายแล้ว นะคะอุ้ยนะคะพอพูดถึงตายแล้วอุ้ยยังไงฉันยังหายใจอยู่เลยนะคะแต่ท่านตายแล้วในที่นี้นะเป็นภาษาของอาจารย์เปาโลเองนะคะจริงๆอาจารย์เปาโลพูดในพระธรรมตอนอื่นเช่นเดียวกันในกาลาเทียนะคะบทที่20ข้อ20ดิฉันได้ใช้ข้อนี้ในการหนุนใจน้องๆนักศึกษาไปหลายครั้งเช่นเดียวกันนะที่บอกว่า ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า นะคะ อาจารย์เปาโลกำลังอธิบายว่าท่านดำเนินชีวิตอยู่ทุกวันนี้ท่านไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยชีวิตที่เป็นเขาเรียกเป็นตัวเองเป็นเจ้าของอะค่ะแต่ว่าท่านบอกว่าชีวิตที่ท่านมีอยู่เนี่ยจริงๆอะไม่ใช่ชีวิตของท่านเพราะชีวิตของท่านตายไปแล้วท่านตายไปแล้ว นะคะท่านตายไปแล้วตายไปตั้งแต่วันแรกที่เจอพระเยซูนะคะท่านตายไปแล้ว นะคะ แต่ชีวิตที่เดินอยู่ดำเนินอยู่ในวันทุกวันเนี่ยคือชีวิตที่เป็นของพระเยซูเป็นของพระเจ้านะคะพระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในพระข้าพเจ้านะคะเพราะฉะนั้นชีวิตที่เราดำเนินอยู่ในโลกนี้มันไม่ใช่ชีวิตของเราในโลก ชีวิตที่อยู่ในโลกมันไม่ใช่ชีวิตของเราแต่ชีวิตของเราอยู่ในพระคริสต์ต่างหากนะคะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะคะว่า ให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในทุกวันนี้ให้เป็นชีวิตที่ เรารู้และตระหนักอยู่เสมอว่าชีวิตที่เราเดินดำเนินอยู่ในทุกวันนี้เป็นชีวิตของพระเจ้าเป็นชีวิตที่พระเจ้าไถ่ไว้นะคะเราจึงไม่ใช่ของเจ้าของชีวิตของเราแต่พระองค์เป็นเจ้าของชีวิตของเรา นะคะและอยากจะหนุนใจให้พวกเราทุกคนนะคะได้รู้ว่า เวลาเรารู้ว่าเราไม่ใช่เจ้าของชีวิตเนี่ยมันเหมือนกับ พี่น้องคะเราลองคิดเหมือนกับต่อเวลาเรามีของอะไรที่ไม่ใช่ของเราเราจะใช้มันอย่างระมัดระวังใช่ไหมเราจะใช้มันอย่างระมัดระวังเราจะใช้เฮ้ยอย่าเสียนะเดี๋ยวเจ้าของก็จะว่าเอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเช่นเดียวกันพี่น้องที่ทุกท่านคะเรา ดิฉันก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะว่าให้เราดำเนินชีวิต เหมือนกับว่าชีวิตเนี้ยนะคะเราต้องรักษาดีๆเพราะว่าชีวิตเนี้ยมันเป็นของพระเจ้า นะมันเป็นของพระเจ้า นะเราอย่าใช้มันให้เกิดความเสียหายนะคะแต่เราจงรักษามันแล้วก็จงตระหนักอยู่เสมอว่าเฮ้ยชีวิตเนี้ย ไม่ใช่ของเรานะเราต้องดำเนินชีวิตให้สมกับคนที่เขาให้มาเขาไว้ใจเรานะ นะคะก็ขอหนุนใจและขอ ชูใจพวกเราทุกท่านนะคะว่าให้เราตระหนักความจริงตรงนี้นะคะแล้วก็สิ่งต่อไปนะคะอย่างต่อไปที่อยากให้ตระหนักถึงก็คือในเรื่องของการรอคอยด้วยความหวังใจความหวังใจคืออะไรคะ ความหวังใจคืออะไรคะ พี่น้องคะ ในพระธรรมโคโลสีบทที่3ข้อที่4ก็บอกว่าเมื่อพระคริสต์ทรง ผู้ทรงเป็นชีวิตของท่านทั้งหลายทรงปรากฏในเวลานั้นท่านทั้งหลายจะปรากฏพร้อมกับพระองค์ในศักดิ์ศรีด้วย พี่น้องคะความหวังใจที่เราทั้งหลายรอคอยในอนาคตที่เรามองไม่เห็นนั้นก็คือ การปรากฏขององค์พระผู้เป็นเจ้า นะที่พระองค์จะเสด็จกลับมาและการเสด็จกลับมาของพระองค์จะเสด็จมาพร้อมศักดิ์ศรี แล้วการเสด็จกลับมาของพระองค์จะทำให้ผู้ที่ คนอย่างเรามนุษย์อย่างเราหรือผู้ที่เชื่อในพระเจ้านั้นมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งมีชีวิตขึ้นมาพร้อมกับศักดิ์ศรีกับพระเจ้ากับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา นะคะกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเพราะฉะนั้นนะคะในพระธรรมตอนนี้ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทั้งหลายนะคะว่าความหวังใจจริงๆแล้วเรามัน พอพูดถึงความหวังใจแล้วมันตีเป็นบุคคลหรือว่ามันตีเป็นวัตถุไม่ได้อะค่ะเพราะว่าความหวังใจเนี่ยที่พระคัมภีร์พูดถึงในตอนนี้เป็นความหวังใจ ในสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะเป็นความหวังใจในสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นการดำเนินชีวิต ด้วยความเชื่อ มันมองไม่เห็นนะคะมันดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อจริงๆนะคะจะมีพระคัมภีร์หลายๆตอนนะที่พูดถึงว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อนะไม่ใช่ด้วยตาไม่ใช่ด้วยตามองเห็นใช่ไหมคะมีเพลงหลายๆเพลงที่เลยนะคะที่แต่งในโดยใช้พระธรรมพระคำตอนนี้นะคะพี่น้องคะเราหวังใจ ในสิ่งที่มองไม่เห็น นะคะเราหวังใจในสิ่งที่มองไม่เห็นทำไม พระเจ้าจึงบอกว่าให้เราคาดหวังหรือเราหวังใจหรือเราเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น ถ้าพระธรรม ที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือในฮีบรูใช่ไหมคะที่บอกว่าความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวัง เป็นความมั่นใจในสิ่งที่มองไม่เห็น พี่น้องคะ ความหวังใจที่เรามีต่อองค์ผู้เป็นเจ้าในโคโลสีบทที่3ข้อที่4ที่ว่าในวันหนึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จกลับมาพร้อมกับศักดิ์ศรีและเราก็จะได้รับศักดิ์ศรีพร้อมกับพระองค์ด้วยเนี่ยนี่คือความหวังค่ะนี่คือความหวังที่เรายังมองไม่เห็นแต่นี่คือพระสัญญา นี่คือพระสัญญา ในพระธรรม2โครินธ์บทที่4นะคะข้อที่18นะพระธรรม2โครินธ์บทที่4ข้อที่18ได้บอกไว้ว่าเรา ไม่ได้เอาใจใส่สิ่งที่มองเห็นแต่เอาใจใส่สิ่งที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืนแต่สิ่งที่มองขออภัยเพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืนแต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์นะคะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านด้วยพระธรรมตอนนี้ค่ะว่า ทุกวันนี้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อไม่ได้ด้วยตามองเห็นนะคะบางครั้งเนี่ยอะไรที่ตามองไม่เห็นบางครั้งเราก็ยากที่จะเชื่อแต่ว่าพระเจ้าทรงสัญญาและพระเจ้าทรงให้คำมั่นกับพวกเราทั้งหลายแล้วว่าพระองค์จะเสด็จกลับมานี่คือคำสัญญาของพระเจ้าที่เรายังมองไม่เห็นแต่เราเชื่อนะคะแต่เราเชื่อเพราะฉะนั้นก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านด้วย2โครินธ์บทที่4ข้อที่18อีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเรา ท่องไม่ได้เราไปร้องเพลงก็ได้นะคะเราไปร้องเพลงที่ บีบีไมนะบีบีไมเขาแต่งไว้นานแล้วนะคะที่ใช้พระวจนะของพระเจ้ามาแต่งเป็นเพลงทำให้เราจำได้นะคะดิฉันก็ท่องพระคัมภีร์ยาวๆนี้ได้ก็ด้วยการร้องเพลงเช่นเดียวกันนะคะก็อยากจะให้พี่น้องได้ดูในพระวจนะของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ2โครินธ์บทที่4ข้อที่18นะคะ เราไม่ได้เอาใจใส่สิ่งที่มองเห็นแต่เอาใจใส่สิ่งที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืนแต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์นะคะอยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านในสิ่งที่ พระวจนะของพระเจ้าได้ตรัสในวันนี้นะคะ ค่ะพี่น้องคะสุดท้ายแล้วนะคะก็อยากจะหนุนใจแล้วก็อยากจะเสริมกำลังของพี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ได้ ขอกำลังใจที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องทุกท่านขอความเชื่อที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องทุกท่านนะคะในเช้าวันนี้นะคะว่า ผู้เชื่อนะคะจงดำเนินชีวิตอยู่ในโลกด้วยการ จับจ้อง จดจ่อ อยู่ที่เบื้องบนนั่นคือพระเจ้านะคะพระเจ้าของเราพระเจ้าทรงอยู่ที่เบื้องบนทรงเฝ้าดูเราอยู่เสมอและอยากให้พวกเราทุกคนได้มั่นใจว่าพระเจ้าไม่เคยละสายตาหรือเขาเรียกว่าอะไร ละพระเนตรของพระเจ้าออกจากเราเลยนะคะพระองค์ยังใส่ใจและพระองค์ยังสนใจในชีวิตของเราเสมอดังนั้นเราจงสนใจ ในพระเจ้า ตาจงจับจ้องในพระเจ้าไม่ใช่จับจ้องสิ่งต่างๆที่เป็นของโลกที่มันไม่ถาวรเดี๋ยวอีกไม่นานสิ่งเหล่านี้มันก็จะหายไปนะคะแต่พระเจ้ายังทรงเป็นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือผู้เชื่อ นะจงตระหนักความจริงที่ว่าเราเนี่ยเป็นของพระคริสต์และชีวิตก็เป็นของพระองค์นะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าในโคโลสีบทที่3ข้อที่3ที่บอกว่าเราตายแล้วนะคะเพราะคือชีวิตของเราที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่ของเราแต่เป็นของพระคริสต์นะคะเพราะว่าชีวิตจริงๆของเรานั้นถูกซ่อนไว้ในพระคริสต์ถูกซ่อนไว้ในพระคริสต์ในพระเจ้านะคะก็ขอพระเจ้าทรงนำและทรงหนุนใจเรานะคะเพราะว่าอยู่ในโลกเราอยู่ในโลกนี้เรารอคอยนะเรารอคอยความหวังในข้อที่4นะที่ว่าเรารอคอยความหวังในพระเจ้าความหวังใจในพระเจ้าเรารอคอยด้วยความเชื่อในพระเจ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อไม่ใช่สิ่งที่ตาเห็นนะคะแล้วก็ให้ชีวิตของเราจงเชื่อมั่นอยู่เสมอว่า เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อนี้เป็นชีวิตที่มองไม่เป็นการดำเนินชีวิตโดยความหวังที่มองไม่เห็นเนี้ยจะเป็นความหวังที่ถาวรเป็นความหวังที่เป็นความจริงเสมอนะคะ ขอพระเจ้าทรงนำและก็ทรงชูใจเราทั้งหลายทุกคนในการดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบันนะคะก็อยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปเช่นไรนะคะแต่ว่าพระเจ้าของเราไม่เคยเปลี่ยนแปลงและพระองค์ยังทรงอยู่เคียงข้างผู้เชื่อเสมอแล้วก็ยังทรงรักเราเสมอและพระองค์ยังทรงเหมือนเดิมเหมือนเวลาวันนี้วันนี้และสืบสืบไปเป็นนิจค่ะพี่น้องค่ะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรแล้วก็หนุนน้ำใจพวกเราทุกคนนะคะในการดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบันขอให้เข้มแข็งขอให้กล้าหาญและขอให้ดำเนินชีวิตวันต่อวันด้วยความเชื่อในพระเจ้า นะคะเชื่อในการทรงนำเชื่อในพระคุณของพระเจ้าและเชื่อในฤทธิเดชของพระเจ้าในการนำเสรีภาพอิสรภาพหรือการนำสันติสุขของพระองค์นั้นกลับมาสู่ชีวิตของเราแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ได้มีความชื่นชมยินดีเลยแต่ว่าเราสามารถชื่นชมยินดีได้ในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะคะอย่าลืมนะคะพี่น้องจง จับจ้องอยู่ที่พระเจ้าให้ใจของเราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าและตระหนักถึงความจริงรอคอยความหวังใจใน องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความเชื่อนะคะขอพี่น้องที่จะได้รับการหนุนน้ำใจและเสริมกำลังในเช้าวันนี้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะเราอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่เป็นนิรันดร์ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักและพระเมตตาของพระเจ้าที่มีมาอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงเลยในเวลาวานนี้วันนี้และสืบสืบไปพระองค์ยัง ทรงสัญญากับข้าพระองค์ทั้งหลายว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาพระองค์เจ้าข้าและเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้รับศักดิ์ศรีอย่างที่พระองค์ทรงได้รับด้วยเช่นเดียวกันขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะเมตตาให้พระวจนะของพระองค์ในวันนี้หนุนจิตชูใจเราทั้งหลายให้เราได้มีความเชื่อมีความมุ่งมั่นในการที่เราจะเรียนรู้น้ำพระทัยของพระองค์ในโลกนี้พระองค์เจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราเรียนรู้ในการจดจ่อและจับจ้องอยู่ที่เบื้องบนคือองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพระองค์เจ้าค่ะและให้เราได้ตระหนักถึงความจริงของพระองค์ว่าชีวิตของเรานั้นเป็นของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะและพระองค์ยังประทานความหวังที่เป็นพระสัญญานิรันดร์นั้นกับพระข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยพระองค์เจ้าค่ะขอให้เราทั้งหลายได้เชื่อมั่นเมื่อเราทั้งหลายได้ดำเนินชีวิตตามพระสัญญานิรันดร์ของพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายจะพบกับชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้สำหรับข้าพระองค์ทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อที่ดำเนินชีวิตกับพระองค์ด้วยความเชื่อพระองค์เจ้าข้าเราขอขอบคุณพระองค์และขอพระองค์ทรงโปรดนำพาพี่น้องทุกคนในคริสตจักร Sapanluang Klongtan และพี่น้องทุกคนที่ได้มาฟังในวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะอวยพระพรขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังพี่น้องทั้งหลายหลายๆคนที่กำลังประสบปัญหาหรือเวลานี้ ใครก็ตามที่ต้องการความช่วยเหลือพระเจ้าพระองค์จะเป็นพระเจ้าผู้ทรงพร้อมที่จะช่วยเหลือพระองค์จะทรงพร้อมอยู่ในยามยากลำบากขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและโปรดอวยพรเราทั้งหลายและทรงนำชีวิตของเราทั้งหลายให้ชื่นชมยินดีและมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกๆวันพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์และฝากมอบซึ่งกันและกันไว้ในการทรงนำของพระองค์กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ